สวัสดีครับ boy bk นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ปืนออโต้ได้ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี เหมือนกันนะครับ มีตัวนี้มีออโต้ได้ ก็วิธีแก้ก็เหมือนกระบอกที่ผ่านมาก็คือต้องตอน semi เอ้ย โทษที ตอนออโต้ออกให้เหลือแต่ semi นะครับ เราก็ตัดออกไปหน่อยนึง ไปไหนละ ไปไหนละ สงสัยหล่นหายไปละ ไม่เป็นไร อ่า จากเดิมอาการเดิมก็คือ ออโต้อย่างเดียวนะ ออโต้อย่างเดียวมาเลยนะครับ แล้วเข้า safe ได้ แต่ตอนนี้พอเข้า safe ก็ยังยิงได้นะครับ เพราะเราตอนตัวออโต้เนี่ยมันคือก้อนเดียวกันที่จะลงมากดสะพานไก แต่ตอนนี้พอเราเอาออกเนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรมากดสะพานไก กดสะพานไกให้หลบ เพื่อจะให้มันทำงานไม่ได้ มันจะมันจะฟรี แต่ตอนนี้มันไม่ฟรีไหมครับ เพราะว่าสะพานไกไม่ถูกกด มันขึ้นมาทำงานตลอดเวลานะครับ safe ก็เลยจะทำงานไม่ได้ แต่จะไม่ออโต้ละ อ่า อันนี้ก็จะมาส่งงานให้กับลูกค้าหน่อยนะครับ ตัวนี้มาจากกรุงเทพ อันนี้ผมไม่มีลูก แล้วก็ไดไฟดูนะ นะ อ่า ไม่มีลูกนะ สุดท้ายสไลด์ค้างนะครับ ตัวนี้ก็จบ ดับเบิลยู อี สองตัวที่เป็นบ่อยก็คือก๊อกสิบแปด ก็ตัวลังสปริงของ hammer ก็จะขาดนะ เป็นบ่อย แล้วก็ Beretta M เก้าสิบสอง ตัวที่มีออโต้นะครับ ถ้าใครยังไม่ซื้อและคิดจะซื้อก็ซื้อตัวที่เป็น semi ปกติจะดีกว่านะครับ จะทนกว่าไม่มีปัญหานี้เลย ปืนตัวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นออโต้นะครับ ตัวนี้ยิงใช้ได้เลยดีมาก ส่วนก๊อกสิบแปดต้องทำใจนะครับ ขาดก็มาซ่อมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เลยแถม แถมรีวิวร่วมกันไปเลย ลูกค้าคนละเจ้าของ อันนี้มีการแกะทดลองจะเปลี่ยนแบริ่งตัวนี้ ผมถามเขาว่าแกะทำไมเขาก็ไม่ได้ตอบนะ ก็คือ ก็ทดลองเปลี่ยน แล้วก็แกะแล้วก็ ไม่สำเร็จ ก็เลยต้องส่งมานะครับ แล้วก็ส่งมาแค่ ตัวชุดลั่นไกกับสไลด์ ไม่มี แมกกาซีนมาให้ คือจะบอกว่าที่เนี่ย ปืนที่ ปืนต้องดีถึงกลับบ้านนะ และปืนที่ดีก็คือปืนที่ยิง เสถียร แล้วก็แม่น เพราะฉะนั้น การดูแลแม้แต่ตัวนี้เองเนี่ย อาการที่พูดเนี่ย ผมไม่ได้ทำแค่นั้นนะครับ ผมก็ไป จัดการ จะเห็นว่าผม จะโฟกัสไปที่เรื่องน้ำมัน เรื่องลำกล้อง เรื่องการฉีด ถ้ากระบอกไหนเยอะมาเนี่ย ผมก็จะทำความล้างออกให้หมด แล้วไปเซตไปตั้ง ให้เขานอกเหนือนอกเหนือ กับงานหลักนะครับ อยู่ในค่าแรงทั้งหมด ตัวนี้ ผมก็ไปเซตให้เขาแล้ว ล้าง แล้วก็ ตั้งฮอป ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ปืนดี ต้องแม่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลย ไม่มีแม็กมา ก็จะไม่ได้ทำอะไรให้นะครับ เอ่อเอาแล้วทำไมไม่เอาแม็กอันอื่นมาใส่ มันต้องใช้แม็กของมัน เพราะฉะนั้นการอ่านค่ารายงานให้ลูกค้าเนี่ย มันจะไม่เท่ากัน อย่างเช่น สมมติถ้าผมบอกว่าเอาปืนกระบอกอื่นมาใส่ แม็กตัวนี้ แม็กกระบอกบอกอื่นอ่ะ โทษทีพูดผิดสับไปสับมา เอาแม็กกระบอกอื่นมาใส่ปืนตัวนี้ มันอ่านค่าได้อย่างหนึ่ง เขากลับไปนะ มันไม่เท่ากัน เพราะว่าแม็กแต่ละตัวแค่ มีความหนาของยางปากแม็ก เพิ่มขึ้นเนี่ย หรือผมไปหยิบ กระบอกที่เขาเป็นแมกกาซีนที่เปลี่ยนยางปากแม็กมาเนี่ย บางทีก็อาจจะทำให้ติดก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะ ทำให้ ยิงดีขึ้นก็ได้ นะครับ หรือบางทีแย่ลงก็ได้ เกิดแม็กของเขาเป็นแม็กที่เป็นยางปากแม็ก ที่แม็กพอดี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการอ่านค่าโดยเอาแม็กของคนอื่นมาใส่ปืนตัวนี้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าอ่านไปก็ไม่เท่ากันนะครับ ต้องใช้แม็กของเขานะครับ อันนี้ก็ จบ การส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ลั่นไกปกตินะ เห็นไหม แต่ผมเทสไม่ได้ว่าเวลาเข้าแก๊สแล้วระบบมันสมบูรณ์อะไรหรือไม่ เพราะเขาไม่ได้ส่งแมกกาซีนมาด้วยนะครับ อ่ะ ก็สนใจ ให้ดูแลก็ตาม address ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หก boy bk สวัสดีครับ